คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด นั้น ซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคน เย็นๆแบบนี้ได้เวลาของคิดสนุกแล้วค่ะ เด็กๆคะวันนี้พี่ฟอนจะชวนเด็กๆมาสนุกกับคิดสนุกเชาปัญญา เอ๊ว่าแต่ว่าสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนเข้าระบบกันมาหรือยังคะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟอน พี่ฟอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนเสียงดังฟังชัดมากๆเลยวันนี้เรามาเล่นเกมด้วยกันนะคะแต่ก่อนที่จะเล่นเกมพี่ฟ้อนขอเตรียมความพร้อมให้เด็กๆก่อนเรามาบริหารสมองด้วยกันขอสองมือยื่นมาข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
มือแรกเราจะทำชูสองนิ้วแบบนี้สู้ตาย แล้วมือที่สองเราจะทำการชี้คำว่าสู้ตายของเรา อ่า แล้วเราก็ต้องสลับ
มันต้องฝึกก่อนนะ
แล้วก็สลับ แล้วก็สลับ ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นขอท้าทาย เรามาสลับให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะมาถ้าเริ่มต้นมาก่อน หนึ่งสองสามสลับ สลับ สลับ สลับสลับสลับ ไหวไหม
หลับหลับ
ไหวค่ะ
<laughs> เด็กๆคะพี่ฟอนเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆแล้วทีนี้นะคะเรามาเล่นเกมคิดสนุกเชาว์ปัญญากันดีกว่าอยากเล่นไหม
อยากเล่น
เตรียมอุปกรณ์หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆทุกๆคนพี่ฟ้อนขอสีฟ้าสีแดงสีเหลืองค่ะเราจะเล่นเกมไปด้วยกันตอบคำถามด้วยการชูสีนะเด็กๆทางบ้านเตรียมสีฟ้าสีแดงสีเหลืองและเล่นเกมไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะเกมแรกที่เราจะเล่นกันก็คือเกมเงาเงาเงาเด็กๆจะต้องดูภาพต้นแบบและเลือกเงาที่ถูกต้องให้ได้ในเวลาห้าวินาทีไปเล่นเกมกันเลยค่ะ นักบินอวกาศแบบนี้เงาที่ได้จะเป็นเงาสีอะไรสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองต้องตอบแล้วค่ะเด็กๆ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่
สีเหลือง
และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี
ะ
เหลืองค่ะ
เย้
โอ้เก่งกันมากๆเลยงั้นไปต่อกับเกมเงาเงาเงารอบที่สองค่ะเกมเงาเงาเงารอบที่สองนะคะตั้งใจดูดีๆนะใครตอบไม่ถูกรอบเมื่อกี้ สู้ใหม่สังเกตใหม่ค่ะมาดูภาพกันเลย โอ้โหจรวดอันนี้มีเงาเป็นอันไหนนะข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองดูดีๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองดูดีๆดูดีๆนะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี แดงค่ะโอ้โห
มันเลยยังครับ
ต้องสังเกตดีๆนะเด็กๆทุกๆทุกคน มาเรามาแก้ตัวใหม่กับเกมเงาเงาเงารอบที่สามค่ะ มาดูกันเลยว่าเด็กๆจะหาเงากันเจอไหม โอ้โห ดาวเทียมอันนี้มีเงาเป็นอะไรข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง สีฟ้าเต็มจอเลยและคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี
ฟ้า
ฟ้าค่ะ
เย้
สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆคะเวลาที่เราเล่นเกมเงาเงาเงาเนี่ยเราต้องดูดีๆแล้วก็ดูเทียบไปเทียบมาหาจุดสังเกตต่างๆเพราะบางทีเงาอ่ะมันเหลื่อมกันนิดเดียว เด็กๆคะ เกมต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆเล่นเกมอะไรหายไป เด็กๆจะต้องดูภาพที่พี่ฟอนให้นะคะ จำให้ได้แล้วพี่ฟอนจะหยิบออกหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น เด็กๆต้องตอบให้ได้ว่าอะไรหายไป มาเล่นเกมอะไรหายไปรอบแรกด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย ดูดีๆ จำให้ได้ และพี่ฟ้อนจะถามว่า อะไรหายไป ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง และสีที่ถูกต้องก็คือสี แดงค่ะ
เย้
ดาวเทียมหายไปจริงๆด้วย เด็กๆมีความจำที่เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่เกมอะไรหายไปรอบที่สองนะคะ เด็กๆดูดีๆ รอบนี้พี่ฟ้อนจะหยิบออกไปสองชิ้นนะ ดูดีๆ จำให้ได้ ตอบให้ได้นะเด็กๆทุกๆคน พี่ฟ้อนเอาใจช่วย อะไรหายไป ขอตัวเลือกเลยค่ะ ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง และคำตอบที่ถูกต้องอยู่ที่ข้อสี เหลืองค่ะ
เย้
โอ้โห ยกสีเหลืองกันทุกคนเลย เก่งมากๆค่ะ เรามาเล่นเกมอะไรหายไปกันต่อรอบสุดท้าย รอบนี้ดูดีๆนะคะ พี่ฟ้อนจะหยิบออกไปสามชิ้นค่ะ ตอบให้ได้นะเด็กๆทุกๆคน อะไรหายไป ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองคะ โอ้โห เด็กๆชูสีฟ้ากันหมดเลย และคำตอบที่ถูกต้องจะใช่ข้อสีฟ้าไหม ข้อสี ฟ้าค่ะ
เย้
มากเลยค่ะเด็กๆ เกมทั้งสองเกมของพี่ฟอนเนี่ยเด็กๆเล่นได้ง่ายมากๆ งั้นเรามาเล่นเกมต่อไปดีกว่า พี่ฟอนตั้งชื่อเกมนี้ว่าเกมจับผิดภาพ เด็กๆคะพี่ฟอนจะมีภาพต้นแบบให้นะคะ และในตัวเลือก จะมีแค่หนึ่งตัวที่ไม่เหมือนกับภาพต้นแบบ สู้ๆนะคะเด็กๆทุกๆคน ตอบให้ได้ในเวลา ห้า วินาทีไปเล่นเกมกันเลย ข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง ต้องตอบแล้วค่ะ
สีแดงครับ
สีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
ครับ
และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี เหลืองค่ะ
อ๋อ
ดูดีๆสิมันไม่เหมือนกันตรงนี้นี่เอง
อะไรหาย
มามาแก้มือใหม่กับเกมจับผิดภาพรอบสุดท้ายเด็กๆคะหายใจลึกๆค่ะทุกๆคน ขออีกหนึ่งรอบค่ะ ตั้งสมาธิให้ดีและจับผิดภาพให้ได้นะคะสู้ๆค่ะ โอ้โห จะเป็นข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง
ต้องดูทุก
อ่ามีคนตอบสีแดงมีคนตอบสีฟ้าและคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี แดงค่ะ
เอ็นเอาเจออะไร
ข้อสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นี่เอง เด็กๆคะเกมจับผิดภาพเนี่ย เราทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆหาจุดสังเกตให้เจอค่ะมันจะเล็กมากๆมันจะต่างกันนิดเดียวเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรีบใช้สายตาของเด็กๆดูให้ไวและจับผิดภาพให้ได้ค่ะ เด็กๆคะ คำถามสุดท้ายจากพี่ฟอนพี่ฟอนจะถามว่าเด็กๆรู้ไหมว่าวันนี้เราเล่นเกมทั้งหมดในหมวดของอะไร
อวกาศ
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 ใช่เลยอวกาศดวงดาวต่างๆค่ะเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมว่าดวงจันทร์ที่เราเห็นเนี่ย เด็กๆว่าดวงจันทร์มีแสงในตัวเองไหมคะ
ไม่
มีค่ะ
ครับ
ไม่มีแสงถูกต้องเลยดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองค่ะ แต่ที่เราเห็นเป็นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนมาที่ดวงจันทร์ค่ะเวลาที่เราเห็นจันทร์เต็มดวงจันทร์เสี้ยวหรือไม่เห็นดวงจันทร์ก็ขึ้นอยู่กับการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์และการหมุนรอบตัวเองของโลกค่ะบางทีทำมุมต่างๆทำให้เรามองไม่เห็นดวงจันทร์นั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กๆลองมองขึ้นฟ้าและสังเกตดวงจันทร์กันทุกๆคืนนะคะเด็กๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกับพี่ฟ้อนในคิดสนุกเชาวปัญญานะคะ
ขอบคุณ
วันหลังสนุกกันใหม่นะ
พี่ฟอน ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ฟอน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เด็กๆทั้งบ้านคะวันนี้นะคะเราก็ได้เล่นเกมคิดสนุกเชาวปัญญากันไปแล้วตอนนี้นะคะพี่ฟ้อนอยากชวนเด็กๆให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะพี่ฟ้อนอยากให้เด็กๆไปพบกับหนูน้อยคนเก่งของพี่ฟ้อนไปดูกันนะคะว่าวันนี้ใครจะมาบอกเคล็ดลับของฉัน
สวัสดีค่ะ น้องปิมค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสี่สิบค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเคล็ดลับของฉัน เคล็ดลับของน้องปิมนะคะ เกี่ยวกับการเล่นหมากรุกค่ะ ไปดูกันเลย นะคะ เราต้องรู้มูลค่าของตัวหมากนั้นๆ อย่างเช่นควีนค่ะ มีมูลค่า เก้า คะแนนเลยนะคะ และเป็นตัวที่สำคัญที่สุดในเกมด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คือเราต้องรู้ว่าตัวหมากตัวนั้นเดินอย่างไร ข้อที่สี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดของน้องพิมเลย คือต้องฝึกซ้อมเล่นแบบเต็มกระดานและทำโจทย์ทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญและมีประสบการณ์ในการเล่นค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นหมากรุกเหมือนน้องปิมนะคะ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกปริมหมายเลข สี่สิบ ค่ะ เด็กๆทุกๆคนคะ อย่าลืมเอาเคล็ดลับของสมาชิกคิดสนุกปริมไปทำดูกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะทุกๆคน แต่พวกเรามีนัดกันที่นี่ ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป หกโมงเย็นค่ะเด็กๆ มาสนุกด้วยกันที่ เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ วันนี้พี่ฟ้อนขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย